อุทิศเนี่ยใส่เกินเสียส่วนมาก เมื่อไปเช็คในบาลีปรากฏว่า บาลีเนี่ยออกมาหกสิบสี่พระสูตร ในหกสิบสี่พระสูตรนี้ของพระสูตรที่ตรัสเรื่องของคำว่าอุทิศ เป็นเรื่องของการให้วัตถุข้าวของนะ หรือเป็นเรื่องของการที่บวชมาเพื่ออุทิศต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า นะ หรืออีกอันหนึ่งเนี่ยที่เป็นการอุทิศให้กับ เปรตนะ เทวดาพวกนี้นะจะมีพระสูตรหนึ่งนะที่ตรัสบอกเรื่องอุทิศ ที่นางพรามณี ไปถวายทานแต่ไม่มีผู้รับเหมือนไปเซ่นไหว้ แล้วเขาเจอผู้เจ้าเขาก็ถามว่าทานเนี่ย จะได้แก่ญาติเขาผู้ล่วงลับไหมผู้เจ้าบอกว่าถึงในฐานะไม่ถึงในอฐานะ นางพรามณีก็ถามต่อว่า ฐานะคืออะไรอฐานะคืออะไร พระศาสดาบอกว่าถ้าเขาไปเกิดเป็นเทวดา เทวดามีอาหารของเทวดาทานนี้ไม่ได้ ถ้าเขาไปเกิดเป็นมนุษย์มนุษย์มีอาหารของมนุษย์ทานนี้ไม่ได้ ถ้าเขาไปเกิดเป็นสัตว์นรกสัตว์นรกมีอาหารของสัตว์นรกทานนี้ไม่ได้ ถ้าเขาไปเกิดเป็นเดรัจฉานเดรัจฉานมีอาหารของเดรัจฉานทานนี้ไม่ได้ แต่ถ้าเขาไปเกิดเป็นเปรตวิสัยทานนี้ได้ มีอยู่แค่พระสูตรเดียวที่เกี่ยวกับเรื่องของแง่มุมทาน ที่ให้กับคนที่ไม่มีไม่มีผู้รับนะเป็นทานที่ตั้งไว้ลอยๆเฉยๆ <coughs> แล้วก็ถามว่าเนี่ยได้ไหม ผู้เจ้าก็บอกอย่างนี้ แต่ก็ถามต่ออีกว่า ถ้าญาติเขาไม่ไปเป็นเปรตใครจะได้ผู้เจ้าบอกว่าญาติเหล่าอื่นของเธอที่เป็นเปรตก็จะได้ เขาถามต่ออีกว่า ถ้าญาติเหล่าอื่นของเขาไม่เป็นเปรตและญาติที่ล่วงลับก็ไม่เป็นเปรตใครจะได้ พระศาสดาบอกว่า ญาติเหล่าอื่นของเธอแม้สักคนหนึ่งที่ไม่หลงเหลือเป็นเปรตไม่มี ดังนั้นพวกเราทั้งหมดจะมีญาติที่หลงเหลือเป็นเปรตไม่คนใดก็คนหนึ่งแน่นอนไอ้ที่ไม่มีเลยเนี่ยไม่มี นะอ่า ดังนั้นการให้ทานถึงไม่มีผู้รับก็ยังพอได้แต่ได้กับที่เปรตเท่านั้น นะ ส่วนการให้ทานที่มีผู้รับเนี่ยก็สามารถอุทิศให้ได้ซึ่งผู้เจ้าตรัสไว้ประมาณหนึ่งหรือสองพระสูตรแค่นั้น ทั้งสี่สิบห้าปีของการแสดงธรรมของผู้เจ้ากล่าวธรรมมา ผู้เจ้าตรัสไว้แค่สองสามพระสูตรถือว่าน้อยมากนะมีผลน้อย ดังนั้นการอุทิศบุญกุศลเนี่ยไม่ต้องไปกังวลไม่ใช่เรื่องหลักนะให้ผลน้อยมาก เพราะสัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม เป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยสัตว์ทั้งหลายทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามจักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป นะ ไม่ใช่จะให้กันได้ง่ายๆเหมือนกัน แต่การแผ่เมตตาเนี่ยทำได้การแผ่เมตตาเนี่ยต้องละนิวรณ์ห้าแล้วแผ่เมตตาไป ทำจิตประกอบไปด้วยเมตตาตรัสไว้กับวาเสฏฐะ ว่าเมื่อจิตของเธอปราศจากนิวรณ์ห้าแล้วให้เธอกระทำจิตประกอบไปด้วยเมตตาแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่งทิศที่สองทิศที่สามทิศที่สี่ แผ่ไปตลอดโลกทั้งปวงทั้งเบื้องบนเบื้องขวางด้วยจิตที่ไม่มีเวรไม่มีพยาบาทประกอบด้วยคุณอันใหญ่หลวงไม่มีขีดจำกัด เปรียบเหมือนบุรุษเป่าสังผู้มีกำลังย่อมเป่าสังให้ได้ยินได้ทั้งสี่ทิศโดยไม่ยากฉันใดในเมตตาเจโตวิมุตติก็เหมือนกันฉะนั้นนะ แผ่เมตตาดีกว่านะอานิสงส์มีอะไรหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุข ไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของพวกมนุษย์เป็นที่รักของพวกมนุษย์เทพยดารักษาไฟก็ดียาพิษก็ดีศาสตราก็ดีไม่ต้องบุคคลนั้นมีสีหน้าผุดผ่องไม่หลงทำกาละนะ มีสมาธิตั้งมั่นได้รวดเร็วและถ้ายังไม่บรรลุคุณวิเศษที่ยิ่งขึ้นไปจะได้ไปบังเกิดในพรหมโลก นะ นี่เป็นอานิสงส์สิบเอ็ดประการของการเจริญเมตตา นะ เพราะนั้นเรื่องอุทิศบุญกุศลเนี่ยโยมน้อยมากแต่การเจริญเมตตาเนี่ยผู้เจ้าตรัสไว้เยอะ และตรัสบอกอานิสงส์ว่าแม้กระทำชั่วสุดดมของหอมยังมีอานิสงส์มากกว่าการสมาทานซึ่งสิกขาบทห้าประการอีกใช่ไหม ก็ให้โยมดูไปแล้วอย่างนี้ ดังนั้นมาเจริญเมตตายังมีคุณค่ากว่า แต่การเจริญเมตตานั้นต้องบวกกับอริยสัจสี่ ถ้าเจริญเมตตาไม่รู้อริยสัจสี่หลุดพ้นไม่ได้อีกจะไปเป็นเทวดาที่เป็นปุถุชน นะ แต่ถ้าโยมเจริญเมตตาเห็นการเกิดดับผู้เจ้าบอกเธอจะไปเกิดในเทวดาชั้นสุทธาวาส อวิหาอัตปาสุทัสสาสุทัสสีอกนิฏฐาอย่างนี้ นะเพราะนั้น นี้คือเหตุปัจจัยของการเจริญเมตตา แต่ถ้าเจริญเมตตาแล้วเป็นผู้ได้สดับ นะโยมจะได้ไปเป็นเทวดาตามชั้นนั้น และจะ สามารถปรินิพพานในภพนั้นได้การเจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเท่ากับการเจริญปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานไปเกิดเทวดาชั้นเดียวกันตัวแรกพรหมกายิกาอายุหนึ่งกัปตัวที่สองอาภัสสระอายุสองกัป ตัวที่สามสุภกิณหะอายุสี่กัปและตัวที่สี่เวหัพละอายุห้าร้อยกัป นะ แต่ต้องเห็นเกิดดับนะ